เรื่อง หักเหลี่ยมเทวา ตอนที่แปด เด็กหาย คนนี้ใครครับคุณยาย คุณภูมิ ยายจ้างเขามาเข้าเจ้าเข้าทรง เพื่อจะตามหาเจ้าหนูเจอ พ่อของเด็กน้อยพยักหน้าและไม่ได้พูดอะไรต่อ ตำรวจเขาว่าอย่างไรบ้าง ยังไม่ได้เบาะแสอะไรเลยครับคุณยาย พร้อมกับมองภรรยาที่ตอนนี้เอาแต่ร้องไห้สะอึกสะอื้น ผมอยากได้ของใช้ของเด็กน้อยสักชิ้นครับ เป็นไปได้ขอเป็นหมอนใบนั้น ภูมิชี้ไปที่หมอนใบที่อยู่ในเปล และมองหน้าพ่อของเด็กเพื่อจับสังเกตอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ได้ครับ แล้วพ่อของเด็กน้อยก็หยิบหมอนใบนั้นส่งให้ภูมิ เขารับมาและเดินออกจากบ้านหลังนั้น เด็กน้อยคนนี้เกิดวันที่หกเดือนหก แถมวันที่ครบรอบหนึ่งขวบของเด็กน้อยก็เป็นวันแรมสิบห้าค่ำพอดี ทุกสิ่งอย่างในโลกล้วนไม่มีคำว่าบังเอิญ เด็กน้อยคนนี้ถูกเลือกให้เป็นของสังเวยของลัทธิอะไรบางอย่าง ภูมิสัมผัสหมอนใบนั้น ความรู้สึกของเด็กน้อยก็พรั่งพรูเข้ามาในโซนประสาทการรับรู้ของเขา ความบริสุทธิ์ไร้เดียงสานั้น ส่งผลให้ภูมิยิ้มออกมาอย่างอดไม่ได้ คุณยายครับ หลานชายของคุณยายยังมีชีวิตอยู่ เรายังพอมีเวลาที่จะไปช่วยเจ้าหนูได้ คุณยายพยักหน้า พอรู้อยู่แล้วว่าหลานชายของท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่ท่านไม่สามารถรับรู้ได้ว่าตอนนี้เด็กน้อยอยู่ที่ไหน และใครเป็นคนจับตัวเด็กน้อยไป แม้ว่าพ่อของเด็กน้อยคนนั้นจะไม่แสดงอะไรผิดปกติออกมา แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถปกปิดดวงตาที่สามของภูมิได้นั่นก็คือ ดวงตา เพราะมันคือหน้าต่างของหัวใจ แม้จะสามารถควบคุมปฏิกิริยาของร่างกายไม่ให้แสดงพิรุธอะไรออกมา แต่แววตานั้นไม่มีใครสามารถปกปิดความในใจเอาไว้ได้ ภูมิจึงกลับไปที่บ้านหลังน้อยอีกครั้ง เพื่อคุยกับพ่อของเด็ก คุณยายก็ตามเขาไปด้วย ขอโทษนะครับ เคยเห็นสัญลักษณ์อะไรแบบนี้ไหม ภูมิยื่นโทรศัพท์ให้พ่อของเด็กดู เขารับไปอย่างงงๆ แต่ทันทีที่เขาเห็นรูปดาวหกแฉกในโทรศัพท์ เขาก็ชะงักไปทันที แต่ก็รีบปรับสีหน้าให้กลับมาเป็นปกติโดยเร็ว ไม่ครับ ไม่เคยเห็น เป็นไปตามที่ภูมิคาด พ่อของเด็กจะต้องปฏิเสธ แต่เขาจะต้องหาวิธีทำให้พ่อของเด็กน้อยสารภาพให้โดยเร็วที่สุด เพราะหากชักช้าเด็กก็จะมีอันตราย งั้นเหรอครับ ภูมิมองไปที่แม่ของเด็กและถามเธอ แล้วคุณล่ะ เคยเห็นมันไหม เธอจึงชะโงกหน้ามาดูรูปที่อยู่ในโทรศัพท์ ซึ่งอยู่ในมือของสามีของเธอ เหมือนจะเคยเห็นนะคะ แล้วเธอก็ทำหน้าครุ่นคิด ก่อนจะอุทานออกมาเบาๆ คล้ายๆรูปปานที่อยู่ที่ก้นของตาหนูเลยค่ะ ภูมิหลีตาและมองหน้าพ่อของเด็กอีกรอบ แม่ของเด็กจึงรีบออกตัวแทนสามี แต่มันเล็กมาก ถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะไม่เห็นเลยค่ะ เพราะฉันเป็นคนเลี้ยงตาหนูเอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อาบน้ำให้แกทุกวัน จึงรู้ว่าตาหนูมีปานรูปนี้ แต่พอคิดว่าไม่สำคัญอะไรจึงไม่เคยบอกใคร แม้กระทั่งพ่อของเขา ภูมิจึงพยักหน้ายอมรับในคำอธิบายของแม่เด็กน้อย ผมอาจจะทำพิธีอะไรบางอย่างที่นี่ ช่วยเตรียมของให้ผมหน่อย หันไปบอกกับคุณยายและสองสามีภรรยา ไม่มีวี่แววการปฏิเสธจากทั้งสามคน ภูมิจึงบอกให้คุณยายไปเตรียมขันห้า และผ้าขาวหนึ่งผืน คุณยายจึงเตรียมของมาให้ภูมิอย่างรวดเร็ว ขันห้า หรือขันขอขมาประกอบด้วย ดอกไม้ห้าคู่ เทียนเล็กห้าเล่ม และเหรียญบาทห้าเหรียญ ได้ของครบตามที่ต้องการ ภูมิจึงลงมือทำพิธี เขาปูผ้าขาวบางผืนนั้นลงหน้าบ้าน เอาจานขันห้าวางไว้บนผืนผ้าขาวผืนนั้น และเขาก็นั่งลงขัดสมาธิพนมมือพึมพำคาถา ทั้งสามคนนั่งลงข้างหลังเขา ทันทีที่เขาเริ่มพิธีท้องฟ้าในช่วงเวลาบ่ายสามก็เริ่มมืดครึ้มลง ลมที่พัดเอื่อยๆเริ่มกรรโชกแรงขึ้น ใบไม้ต้นไม้โบกสะบัดราวกับมีมือยักษ์มาเขย่า ภูมิหลับตาลงนานนับนาทีถึงได้ลืมตาขึ้น ลมที่พัดกรรโชกแรงก็เริ่มพัดเบาลงจนนิ่งสนิท ท้องฟ้าที่มืดครึ้มก็เริ่มสว่างออกอย่างน่าอัศจรรย์ พิธีของผมเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับหันหน้ามาสบตากับพ่อของเด็กน้อย เหงื่อกามจากไหนก็ไม่ทราบสาเหตุ ไหลชุ่มโชกเปียกไปทั่วร่างของเขา ภูมิจ้องเขม็งเขาไปยังดวงตาอันตื่นตระหนกคู่นั้น มันเบิกโพลงจนเหมือนจะถลนออกมาจากเบ้า และพ่อของเด็กน้อยก็สลบไป คุณยายจึงรีบเอายาดมมาให้หลานชายดม ผมจะมาอีกทีในเช้าวันเกิดของเจ้าหนูนะครับ แล้วภูมิก็เดินออกจากบ้านหลังนั้นเดินไปที่รถของเขาและขับออกไป เขาแวะไปหาอ้อยที่บ้านของเธอ คุณภูมิ ไปยังไงมายังไงคะถึงได้มาที่นี่ เขาเดินโซเซเข้าไปหาอ้อย เธอรีบเดินไปประคองเขาให้มานั่งในห้องรับแขก บ้านหลังนี้ที่จริงแล้วมันก็เหมือนบ้านของภูมิ เพราะเขาเป็นคนซื้อให้เธอ ขอกอดเธอหน่อย อ้อยจึงขยับเข้ามาใกล้ และโอบเขาไว้ ภูมิถอดแว่นสายตาวางไว้ที่โต๊ะ ก้มหัวซุกตรงอกของเธอราวกับเด็กน้อย หลับตาลงอย่างเหนื่อยล้า พอรับรู้ความรู้สึกของคนอื่นๆ ภูมิจึงดูดซับทุกอารมณ์ของคนอื่นเข้ามายังจิตใต้สำนึกของตัวเอง มนุษย์บนโลกนี้ส่วนมากแล้ว ล้วนจิตใจมืดดำจึงส่งผลให้ตัวเขาอ่อนแรงลง แต่มันน่าแปลกหากเมื่อใดที่เขาหมดกำลังแค่ได้สัมผัสร่างกายของอ้อย เขาก็จะอารมณ์ดีและมีเรี่ยวแรงขึ้นมาทันที อ้อยไม่เคยถามเขาสักคำแม้จะแปลกใจในพฤติกรรมของเขามากน้อยแค่ไหนก็ตาม ในตอนแรกที่ภูมิขอกอดเธอ เธอคิดว่าเขาต้องการมีเซ็กกับเธอ แต่ไม่ใช่ เขาแค่กอดเธอและซุกหน้าลงซบที่อกอวบของเธอเท่านั้น ดีขึ้นหรือยังคะ อืม พร้อมกับผละออกจากอ้อมอกของเธอ ยายอยู่ไหม ไปตลาดค่ะ เมื่อเรี่ยวแรงกลับมาแล้วภูมิจึงกลับบ้านของเขา และรอเวลาให้ถึงเช้าวันเกิดของเด็กน้อยอย่างสบายใจ ก่อนนอนคืนนั้นภูมิทำสมาธิและสวดมนต์ไหว้พระ พร้อมกับแผ่เมตตาให้กับทุกสรรพสิ่ง เมื่อล้มตัวลงนอนผู้ว่าจ้างก็ปรากฏกายขึ้นมาและนอนกอดอกข้างๆเขา ฮึม จิตใจของมนุษย์ช่างน่ากลัว ทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งส่งลูกของตัวเองไปสู่ความตาย เพียงเพราะผลประโยชน์เท่านั้น มันก็มีแค่บางคนเท่านั้นแหละ ที่ไม่สามารถลืมจิตดังเดิมของตัวเองได้ว่ามาจากนรก เขาจึงหลงผิดไปบ้าง หน้าที่ของเจ้านายไม่ใช่หรอ ที่จะต้องขัดเกลาพวกเขา แต่ถ้าเกลาไม่ได้จริงๆ จึงค่อยส่งกลับ ผู้ว่าจ้างจึงหายวับไป ภูมินอนหลับไปด้วยความสบายใจ เช้าวันนี้เป็นวันที่ภูมินัดกับคุณยาย เขาจึงตื่นแต่เช้าทำธุระส่วนตัว ตักบาตรเรียบร้อยแล้วแวะไปหาพระคุณเจ้าที่วัด เดี๋ยวอาตมาจะจัดการให้ คืนนี้เหมาะมากสำหรับการทำพิธีส่งดวงวิญญาณ ภูมิพยักหน้า พระคุณเจ้าลุกขึ้นและเดินมาลูบหัวของภูมิ ความอุ่นซ่านแผ่ไปทั่วร่างกายของเขา ก้มลงกราบท่านและขอตัว เกือบบ่ายโมงภูมิก็มาถึงบ้านของคุณยาย พ่อหนุ่ม คุณยายทักทายเขาอย่างดีใจ เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายอยู่ที่นั่นด้วย หลานชายยายปลอดภัยแล้วจ้าพ่อหนุ่ม ภูมิพยักหน้า ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวนะครับ เดี๋ยวก่อน แล้วค่าจ้างล่ะ ไม่ต้องหรอกครับคุณยาย ผมยังไม่ได้ทำอะไร แต่คุณยายไม่ยอม ท่านยัดธนบัตรปึกใหญ่ใส่มือของภูมิ เขามองธนบัตรปึกนั้นแล้วก็ยัดใส่กระเป๋าสะพาย แล้วก็ขับเจ้าสติสี่ร้อยออกมาจากบ้านของคุณยายทันที ไปนั่งให้อาหารปลาที่วัดแห่งหนึ่งอย่างสบายอารมณ์ นายนี่ลำเอียงเนาะ ผู้ว่าจ้างปรากฏกายข้างๆเขาและบ่นพึมพำ ก็แน่นอน ผู้ว่าจ้างส่ายหัว เวลาที่ทำงานให้เขาภูมิจะทวงทุกบาททุกสตางค์ แต่เวลาที่พวกมนุษย์ด้วยกันว่าจ้าง ภูมิมีแต่ทำให้ฟรี พ่อของเด็กถูกจับแล้วนะ ภูมิพยักหน้า ผู้ว่าจ้างจึงเล่าต่อโดยเปล่งเสียงออกมาจากลำคอแต่ปากไม่ขยับ เขาไปสารภาพเองที่สถานีตำรวจ หลังจากที่ฟื้นขึ้นจากการที่นายสะกดจิตเขา แท้ที่จริงแล้วเป็นเขาเองที่เอาเด็กไปมอบให้กับหัวหน้าลัทธิบูชาซาตาน เพราะติดการพนันอย่างหนัก ต้องเอาเงินสิบล้านไปใช้หนี้ เขาเจอประกาศซื้อขายเด็กที่ตรงลักษณะเหมือนลูกชายของเขา จากเว็บเถื่อน เพราะตอนที่เขาเล่นเกมสล็อตอยู่บังเอิญไปกดโดนเว็บนี้เข้า ซึ่งลูกชายของเขาตรงตามที่พวกมันต้องการทุกอย่าง เกิดวันที่หกเดือนหก แถมยังมีปานรูปดาวหกแฉกอยู่ที่ก้นอีก ภูมิยังเงียบในมือก็ฉีกขนมปังโยนให้ปลาไปเรื่อยๆ วันที่เด็กหาย เขาทำทีออกไปทำงานตามปกติ แต่ที่จริงแล้วเขาย้อนกลับมาลักลูกของตัวเองไปมอบให้หัวหน้าลัทธิ โดยให้หนึ่งในสมาชิกของลัทธิปลอมเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวเพื่อล่อให้ภรรยาเขาออกไปซื้อ เพราะเขารู้ว่าภรรยาของเขาชอบกินก๋วยเตี๋ยวที่สุด แต่มันทิ้งสัญลักษณ์ดาวหกแฉกไว้ทำไม ภูมิตั้งคำถาม หรือว่ามันจะเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเรากำลังตามหา พูดจบผู้ว่าจ้างก็หายวับไป ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มแล้ว สีแดงปนส้มของแดดยามโพล้เพล้ชวนให้หน้าหดหู่ยิ่งนัก ภูมิเหม่อมองไปข้างหน้า มองปลาตัวใหญ่ที่สุดในฝูงแล้วโยนขนมปังชิ้นสุดท้ายให้มันไป